ปิ๊กยังมีเรียนต้องบ่ายนะจะให้รีบไปทำไม นี่นี่ถ้าปิ๊กไปเจอกุ๊กเร็วอ่ะกุ๊กก็ไม่คิดถึงปิ๊กอะดิอืม แหม ล้อเล่นโอเคเดี๋ยวเจอนะ จ้า เฮียข้าวผัดที่สั่งอะได้ยังนานแล้วนะ
ถ้าเอาไปให้เร็วอ่ะปิ๊กก็ไม่คิดถึงหมูสิ เลี่ยนเว้ย
เออเฮียแล้วก็ยาสีฟันให้หล่อด้วยดิ
อ้าว ยาสีฟันเหรอ
อืม
อ้าว เอามา อ้าวตังทอน
โหเฮียไม่ลดให้หน่อยเหรอ
ได้ เดี๋ยวกูไปบวกในค่าข้าว
เฮ้ย เฮียเฮียนี่เหมือนยาสีฟันนี่เลยนะ
มันเป็นยังไง
เข้ม
โอ้โหย
แต่ดี
เชิญทางนี้เลยครับ
เดินระวังนะครับเดี๋ยวล้มนะครับ
เดินดีๆนะครับระวังหมาตัวหลังมันจะกัดเอานะครับ
ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่ครับนั่งทางนี้เลยครับคุณครับ
โอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้อย่านั่งครับเก้าอี้ตัวนี้มันสกปรกครับ เอาตัวนี้ออกมาตัวนี้ดีกว่าครับสะอาดสะอ้านดีครับ
เออที่นี่แหละครับเป็นที่พักทานอาหารเที่ยงของพวกเราสองคนรับรองได้เลยครับว่าอาหารที่เนี่ยถูกปากแน่นอนเลยครับ
ใช่ครับอาหารที่นี่ถูกปากแน่นอนครับเพียงแค่หยิบช้อนมาตักข้าวปั๊บยัดเข้าปากปั๊บเห็นไหมครับ
ขอบเว้ย
ขอบคุณ
ขอบช้อนนี่ไง
อุ้ย
อืม ผมรู้สึกดีใจมากครับที่คุณอุตส่าห์เป็นเกียรติมาทานอาหารกับพวกเรา
ความจริงแล้วก็ไม่ได้อยากทานอาหารเท่าไหร่อะนะคะ อยากทานอย่างอื่นมากกว่า
ขนลุก
พี่แมนสาวเซ็กซี่คนนี้ใครอ่ะบอกปิ๊กหน่อยดิในฐานะที่เรารู้จักกัน
มึงเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย พี่รวยพี่รวย บอกปิ๊กหน่อยดิสาวเซ็กซี่คนนี้ใครอ่ะในฐานะที่เรารู้จักกันน่ะ
มึงเป็นใคร
เฮ้ย ฝากไว้ก่อนนะพี่
แลคตาซอยครับ
เฮียคะขอข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวจานหนึ่งนะคะ
รอเดี๋ยว
ความจริงร้านนี้ก็ทำเลดีนะคะอยู่ห่างจากปากซอยนิดเดียวเองแล้วท่าทางคนก็จะเยอะด้วย เขาขายดีไหมคะ
ขายดีครับ
งั้น ธิดาซื้อร้านนี้แล้วกันนะคะ จะเอาไปทำมินิมาร์ทนะคะ แต่ไม่รู้ว่า เฮียเขาจะยอมขายหรือเปล่า
แต่เฮียเขารักร้านนี้มากเลยนะครับ
แต่ธิดาอยากได้จริงๆนี่คะ จะมีใครมีน้ำใจ ช่วยกล่อมให้ธิดาบ้างได้ไหมคะ
อุ้ย เออผมก็ไม่มีความสามารถขนาดนั้นด้วยครับ
แต่ถ้ามีคนมีน้ำใจสักคนช่วยพูดให้ธิดาได้แล้วก็ ธิดาอาจมีรางวัลให้นะคะ
ผมครับ
อุ้ย
นี่ เฮียหมู เฮียหมูเคยคิดที่จะพัฒนาชีวิตตัวเองขึ้นบ้างไหม
ไม่เคย
เฮียหมูเคยอยากได้เงินเป็นล้านล้านไหม
ไม่เคยอะ
เฮียหมูเคยคิดจะยกหนี้พวกฉันไหม
ไม่เคย
ไม่เกี่ยวอุ้ย มันใช่เวลาควรพูดไหมเนี่ย
นี่เฮีย เฮียรู้หรือเปล่าว่าร้านเฮียเนี่ยตั้งของผิดที่ผิดทางเกะกะ มันผิดฮวงซุยหรือเปล่า
ฮวงจุ้ย
ทางโน้น
นี่เฮีย ของพวกนี้นะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ทำไม
มันอาจจะทำให้เจ้าของร้านถึงกับตายเลยก็ได้
เฮ้ย แล้วกูจะทำไงดีเนี่ย กูต้องขายร้านใช่ไหม
ใช่
ขายให้คนนู้นใช่ไหม
ใช่
โอ้ย กูตกลง กูรู้แผนพวกมึงนะ กูไม่ขายเว้ย
โอ้ยใจร้าย โอ้ย เออ เออ
สงสัย ธิดาคงจะต้องลงมือเองแล้วล่ะค่ะ
อย่า
นะเฮีย นะเฮียนะ
เฮ้ย ไม่ได้ผลหรอก คนอย่างเฮียหมูเนี่ยมองความงามภายในใช่สิริละภายนอก
เฮียก็ลองคิดดูดีๆสิจ๊ะ ดูดีๆอีกทีอ่ะนะเฮียนะ
ไม่ ไม่ ไม่ขายไม่ขาย
เฮีย คิดดูดีๆนะเงินตั้งล้านห้า เงินเนี่ยสามารถทำร้านห่วยๆเอ้ยร้านดีๆอย่างเฮียหมูเนี่ยได้ตั้งหลายร้านเลยนะ
เอาเอางี้ละกัน ฉันให้สองล้านเลย ตกลงเลยละกันนะเฮีย นี่ฉันน่ะไม่เคยให้ใครเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
สองล้าน ล้านกู สองล้าน
แล้วถ้าเกิดกูขายไป คนแถวนี้จะไปกินอาหารกันที่ไหนอะ แล้วใครจะหาอาหารห่วยๆอย่างนี้กินได้ แล้วมึงสองคนน่ะจะไปเซ็นที่ใคร ฮะ ก็ได้ ถ้ามึงสองคนเห็นว่ามันเหมาะสมกูจะขายร้านนี้ซะ
แต่เฮียหมู
เฮ้ย มึงอย่ามาห้าม กูจะได้ขายร้านนี้ไปสักทีนะ
จริงเหรอจ๊ะเฮียจ๋า
สิบล้าน เอาเปล่าน้อง
เอา เอาไว้ขายเตี่ยเฮียก็แล้วกัน
คนไทยไม่มีเตี่ยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยผู้หญิง
พวกกูเคยสู้ผู้ชายเหรอ
โธ่